สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่ชุมชนบ้านสนวนนอกกันแล้วนะคะ เย้
ถึงแล้วนะคะอันนี้คือจุดเช็คอินค่ะทุกคน
นะคะเจียวต่อ
นี่นะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะ ไปชมอาหารท้องถิ่นกันค่ะอันนี้เป็นห้องอาหารนะคะ ไปดูกันเลย
เป็นอาหารพื้นถิ่นเนาะจะมีแกงกล้วยนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่มีแกงกล้วยเนาะ ก็จะมีผัดหมี่น้ำพริกผักไข่เจียว แล้วก็นี่มันมีไข่เอ่อไข่เจียวอันเนี้ย แล้วก็จะมีพะแนงเนื้อปกติจะมีแกงกล้วยนะจะเป็นอาหารหลักก็มีต้มไก่ไข่ยอดอ่อน ค่ะ อันนี้จะเป็นอาหารพื้นถิ่นของที่นี่
อันนี้ปกติต้องแบบว่า จองมาล่วงหน้า
จองค่ะจองเพราะว่าคือถ้าไม่จองมาเราก็รู้ว่า เออ ต้องมีอาหารมีทำนู่นทำนี่ เราต้องเตรียมเนาะ
อย่างน้อยต้องกี่โต๊ะคะมีหรืออะไรคะ
อย่างน้อยต้องกี่โต๊ะสิบยี่สิบคนก็ได้ไม่เป็นไร ค่ะ
มากี่คนก็ได้
มากี่คนก็ได้สิบห้าสิบแล้วแต่ พาคณะมาก็ได้ เพราะว่าเทคนิคเคยมานะเคยมาดูงานที่
All my heroes sit up straight.
ไปแม่ชิมคนละชิ้นก่อนนะเพราะว่าอันนี้ราคาท่องเที่ยว คนละชิ้นดูอ่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นขนมตดหมานะคะ เรามาลอง
อ่าหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งจังหวัดของบุรีรัมย์ เป็นอาหารพื้นถิ่น
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะคะ นี่ ว้าว
สวยค่ะเพื่อน
เดี๋ยวมาเอาอันนี้
น่ากินมากค่ะ
อ่าเหลือสองอัน เดือนนี้
เรามาลองชิมกันเลยนะ
อันนี้มันไม่ค่อยแดงเพราะว่ามันอยู่ที่น้ำตาลเนาะน้ำตาล
อืม
หนูข้างมานี่ อ๋ออันนี้ เป็น
อืม หวานพอดีมากเลยค่ะ
ขยะอยู่ข้างนอกนะลูก
ว้าว Amazing
ติดไว้ลูกอันนั้น
ฟี่มกมกฟี่มกมกฟี่ฟี่ฟี่มกมกฟี่มกมกฟี่ฟี่เคี้ยวหยบหยับเคี้ยวหยบหยับเคี้ยวหยบหยับ เคี้ยวหยบหยับเคี้ยวหยบหยับเคี้ยวหยบหยับ
ไปก็ทำเปลี่ยน
อืมสามารถสั่งเป็นเบรกได้เลยนะคะ
จ้ะ
อร่อยมากค่ะ มาท่องเที่ยวมาชิมกันได้นะคะ
อร่อย อร่อยอ่ะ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 
นี่เป็นรางวัลที่ทางชุมชนเราได้รับนะเนี่ย จะเป็นรางวัลกินรีนะอันดับหนึ่งของประเทศ อ่ากินรีทอง อันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากเศษไหมเศษด้าย อันนี้เป็นผ้าไหม อันนี้เป็นผ้าฝ้าย
อืม
อันนี้ใบละสี่สิบบาทนะเนี่ยผ้าไหม
อันนี้คือคนในชุมชนทำเองเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ เนื้อจะเป็นพวงกุญแจ พวงกุญแจอ่าที่ ทำจากผัก เราสามารถมาประดิษฐ์เป็นเป็นต่างหูได้ไหมได้ อันนี้เป็นต่างหูก็ได้นะแต่ต่างหูเขายังไม่ได้ทำ เขาทำพวงกุญแจจากแต่ต่างหูนะมีเขาเคยทำต่างหูนะ ไปรุ่นใส่สวยนะนี่ อันนี้เป็นกระสวย กระสวยซึ่งที่เราใช้ทอผ้า แต่เป็นเนี่ยเป็นเป็นเป็นอันนี้คือแปรรูปที่น้องเขาทำในชุมชน พี่ต้อมหรือกัญญากุลเราที่เป็นคนทำตรงนี้
และและศูนย์การเรียนรู้ที่นี่นะคะ
นะคะ
ก็ได้รับรางวัลมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็น จากอปทนี่นะคะราชภัฏ
เคย
จุดเริ่มต้นของของการทอผ้าเลยนะคะ เราจะมา เริ่มกันที่ตรงนี้ก่อน
คือจากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นห้าเมตร
อันนี้ก่อนที่เราจะไปทอใช่ไหมคะทำก่อนไปทอ
ใช่ อันนี้ขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่หนึ่งอยู่ด้านล่าง ฝั่งทอไหม และขั้นตอนที่สามก็คือตรงนี้ หลังจากที่เราเดินเส้นเสร็จเนาะเราก็จะ เตรียมเพื่อที่จะขึ้นหัวม้วนคือแบบนี้ ก็คือเราต้องสอดเข้าฟันฟืมก่อน ตอนนี้ฟืมห้าสิบก็ประมาณสองสองพันช่องนะ อันนี้แม่เพิ่งจะทำเสร็จเช้าแต่ยังไม่ได้ขึ้นหัวม้วนเนาะ ตรงนี้ อันนี้ฟืมฟืมห้าสิบ ฟืมห้าสิบก็สี่พันช่องเลยเราต้องสอดทุกช่อง เกินช่องหนึ่งก็ไม่ได้เพราะว่าเขาจะเก็บตะกอถ้าไม่เก็บตะกอก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเก็บตะกอต้องให้ได้ทุกช่องก็คือสองพันช่อง แล้วก็จะดึงตอนนี้เสร็จก็จะดึงมานี่ เพื่อมาใส่หัวม้วน พอใส่หัวม้วนเสร็จแล้วก็จะม้วนโดยใช้เครื่องไฟฟ้า ใช้เครื่องไฟฟ้าช่วยก็จะ ก็จะประมาณนี้
ถ้าเราไม่มีเครื่องม้วนนี้คือเราทำยังไงได้เหรอคะ
อ่าถ้ามีเครื่องม้วนเราก็จะม้วนมือเนาะมันก็ไม่เสมอกันแล้วมันก็มันก็จะเดี๋ยวตึงเดี๋ยวหย่อน
อืม
ถ้าม้วนเนี่ยจะเป็นประมาณนี้ ม้วนก็จะประมาณนี้
อืม อ๋อถ้าเขาม้วนมือคือเขาจะเอาใส่ไอ้ไม้แผ่นบางๆใช่ไหมอ๋อ
ใช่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  ใช้ไม้กระดาน
อ๋อไม้กระดาน
เป็น ม้วนกระดาน กับอันนี้โดยใช้ปลายของวันที่เราม้วนเสร็จเอามาต่อกับอันนี้ ต่อไว้เสร็จแล้วแหละแต่มันก็จะ ต่อเสร็จก็จะมาขึ้นทอผ้าประมาณนี้ ประมาณนี้ พอทอเสร็จก็จะมีห้องจำหน่าย
ตัวนี้นะคะ เป็นสบู่จากไหมนะคะ ใช่ไหม ใช่ และอันนี้กระเป๋าผ้านะคะลายสวยมากเลยค่ะ ราคา หกสิบเก้าบาทเองถูกมาก
และนี่นะคะก็คือจุดที่สองของเรานะคะ ก็คือศาลหลวงปู่อุดมค่ะ ก็จะอยู่ทางเข้าหมู่บ้านเลยนะคะ เข้ามาจากประตูหมู่บ้านค่ะ ก็จะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
อันนี้คือป้ายบอกสถานที่ต่างๆในชุมชนนี้นะคะ
นี่
และนี่นะคะทุกคนก็คือลานวัฒนธรรมหรือว่าลานของหมู่บ้านนะคะ ที่เวลามีกิจกรรมต่างๆนะคะ คนในหมู่บ้านก็จะมารวมตัวกันที่นี่ค่ะกว้างมาก แต่วันนี้นะคะ เรามานะคะไม่มีคนอยู่ค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะเออมีนักท่องเที่ยวหรือว่าที่มาจากที่อื่นนะคะเขารวมตัวกันอยู่ที่ศูนย์การการเรียนรู้ที่เราพาไปชมเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ เราก็เลยไม่มีคนอยู่นะคะ เราก็เลยจะไปสถานที่ต่อไปกันเลย
ไปกันเลยนี่นะคะ คือบรรยากาศในลานวัฒนธรรมนะคะ ของหมู่บ้านนี้ เย่และในหมู่บ้านนี้นะคะ มีรีสอร์ทด้วยนี่นี่คือด้านหน้านะคะ
นี่คือร้าน
นี่มีที่นี่เราเข้ามาที่จอดรถของรีสอร์ทนะคะ เย้ทุกคน
อันนี้อ่าลูกว่าพี่ก้อนกินได้
ที่นี่นะคะ ราคาห้องพักเริ่มต้นที่หกร้อยขึ้นไปค่ะ
เราก็ถึงจุดที่สามแล้วนะคะคือบ้านนกหรือว่าบ้านทำนก เราจะพาไปดูนะคะว่ามันมีอะไรบ้าง
ไปกันเลย นี่นะคะคือฐานบ้านทำนกนะคะ เรียนรู้การทำของเล่นนกจากกะลามะพร้าวนะคะ เป็นของเล่นที่ทำให้เด็กๆเล่นกันในสมัยก่อนนะคะ เปลี่ยนจากโดยโดยได้พัฒนาเป็นสินค้าของฝากประจำหมู่บ้านค่ะ
All of my heroes stood up straight.
They stare at the ground, they radiate. Me, I'm mumbling in the kitchen for the sun to pay off. Lonely as a ring on a cold coffee cup. I'm some sick hound.
นี่นะคะคือจุดด้านหน้าวัดนะคะ นี่ ตอนนี้เพื่อนๆนะคะกำลังมาเสี่ยงเซียมซีแล้วก็ไหว้นะคะ
ทาง เชิญเสี่ยงเซียมซี
ได้เลขสอง เลขอะไรอ่ะ ยี่ห้าแปลเลย
เจ้าว่า
เลขวันครบรอบเราเลย
อยากเล่น
มันก็ไม่อยากเสี่ยงก็อยาก กลัวเหมือนกัน
เสียงโคตร
แล้วก็จบไปแล้วนะคะกับชุมชนบ้านสนวนนอก และในวันนี้นะคะ พวกเราทุกคนขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย